ขอบคุณที่ไม่ใช่ถุงพลาสติกครับ โอ้คุณผู้ชมชินหรือยังชินหรือยัง ผมชินเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับการพกถุงผ้าออกมาร้านสะดวกซื้อดังอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ที่ไหน ๆ ที่เราไปนะคุณผู้ชมครับโครงการนี้ ลดและเลิกใช้ถุงพลาสติกนะครับ เซเว่น Go Green ทำมาตั้งแต่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เอาเป็นว่าวันนี้ฮะเหลือบมองใกล้ ๆ ที่หน้าจอแคชเชียร์เขาบอกว่าคนไทยช่วยกันประหยัดถุงพลาสติกไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านถุง โอ้โห สุดยอดมาก คิดเป็นเงินนะครับใบละ ยี่สิบ สตางค์เนี่ยได้ ยี่สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว แน่นอนนะครับว่าโครงการนี้ไม่ได้ทำกันเล่น ๆ พี่ตูนอธิวราคงมาลัยกระโดดมาช่วยปลุกจิตสำนึกและเขยื้อนภูเขาครั้งนี้ แน่นอนว่าจะต้องมีผลประโยชน์เกิดขึ้นครับ มีงานที่พี่ตูนเป็นสักขีพยานในการรับมอบเงินบริจาค ยี่สิบห้า ล้านซึ่งถือเป็นล็อตแรกนะครับ ยังไม่สิ้นสุดนะครับ ที่จะมอบให้กับศิริราชพยาบาล เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าพี่ตูนจะหน้าบานขนาดไหนครับ ผ่านไปหนึ่งเดือนเศษนะครับกับสิ่งที่พวกเราทุกคนได้ช่วยกันปฏิเสธไม่รับถุง ซึ่งเงิน ยี่สิบ สตางค์ต่อถุงนี้สะสมกันมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ครับ ส่งผลให้ลดถุงไปได้เป็นจำนวนกลมๆ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านใบแล้วนะครับ ซึ่งถ้าจะเอาตัวเลขเป๊ะๆจากหน้าจอแคชเชียร์เซเว่นณเวลานี้ หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ใบ โอ้โห นี่เรียกว่าสมทบเงินบริจาคไปได้ ยี่สิบห้า ล้านบาทในเบื้องต้นนี้ โดยทาง เซเว่น อีเลฟเว่น มอบเงินบริจาคล็อตแรกให้กับทางศิริราชพยาบาลครั้งที่หนึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งงานในครั้งนี้จะเป็นเพราะใครไปไม่ได้เลย คุณอธิวราคงมาลัยหรือคุณตูนมากล่าวความรู้สึกถึงโครงการรณรงค์ลดถุงพลาสติก
ได้ร่วมโครงการดีๆที่ทาง CPALL ชวนผมเป็น ตัวกลาง ในการที่จะสื่อสารเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม การไม่รับถุงเปลี่ยนถุงพลาสติกที่ทุกคนจะเอามาอย่างไร้ประโยชน์เนี่ย เปลี่ยนมาเป็นเงินบริจาคที่มีประโยชน์พูดตรงๆคือต้องขอบคุณทาง CPALL แล้วก็ทีมงานที่คิด แคมเปญนี้ได้อย่าง กลมกล่อมและกลมกลืนแล้วก็ได้ช่วยทั้งโลกแล้วก็ช่วยทั้งศิริราชโรงพยาบาลแล้วก็ผู้ป่วยต่อไปหนึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมาเราลดไปได้ลด หนึ่งร้อยล้าน กว่าถุงแล้ว ได้เงินบริจาคณวันนี้ที่เราจะมามอบ ยี่สิบห้า ล้านบาทก้อนแรกผมก็อยากจะ วิงวอนแล้วกันนะครับคนไทยทุกคนที่ได้ได้ได้ยินเสียงผมตอนนี้ก็ เรายังมีเวลาอีกกว่าเดือนครึ่ง ที่จะพิสูจน์ว่าเราจะทำได้ดีกว่าหนึ่งร้อยล้านถุงแล้วก็ได้เงินมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทในครั้งที่สองที่เราจะ นำเงินมามอบให้กับทางศิริราชต่อไปวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอบคุณมากครับผม
ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูง CPALL และพี่ตูนนะครับคาดว่าในมีนาคมนี้ทางคณะตั้งใจที่จะเปิดชั่วคราวเรามีคนไข้ที่ได้รับการส่งตรงมาจากโรงพยาบาลทั่วทุกแห่งในประเทศไทยทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ก็คือมาจากศรัทธาของประชาชน
และก็เชิญชวนขอความร่วมมือร่วมใจกันไม่รับถุงพลาสติกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากจะช่วยลดปัญหาขยะพลาสติก และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปแล้ว ยังช่วยให้โรงพยาบาลมีเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อเยียวยาผู้ป่วยอีกทางหนึ่งด้วยครับ งานครั้งนี้ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล รองคณบดีฝ่ายบริหาร คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นผู้แทนรับมอบเงินดังกล่าว ท่ามกลางเหล่ากองทัพนักข่าวที่มาเป็นสักขีพยานอย่างเนืองแน่น แคมเปญลดวันละถุงคุณทำได้จะดำเนินการไปถึงวันที่ฟังดีๆ สามสิบเอ็ด มีนาคมศกนี้ครับ เพื่อให้ยอดการบริจาคสูงขึ้นกว่านี้อีก ซึ่งน่าจะสูงได้ถึง ห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว แม้โครงการจะเดินหน้าไปด้วยดี แต่ตัวผมเองยังคงเห็นผู้คนยังคงใช้ถุงพลาสติก สุดท้ายนี้นอกจากเราจะหวังพึ่งพลังของอาทิวราคงมาลัยหรือพี่ตูนที่จะมาช่วยสร้างแรงขับไปพร้อมๆกับ CPALL แล้ว การบอกต่อแคมเปญที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นับเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก คุณผู้ชมที่ฟังเนื้อหานี้อยู่ ผมอยากให้ช่วยกันบอกต่อนะครับ เริ่มต้นง่ายๆ แค่ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่านี้แล้วล่ะครับ เห็นไหมเห็นไหมลดวันละถุงคุณทำได้ และพอลดกันเยอะๆเป็นยังไง โอ้โห ยี่สิบห้า ล้านบาทเลย นี่ขนาดเพิ่งเริ่มโครงการไม่นานนะครับ เราจะตามติดกันไปจนสิ้นสุดโครงการนี้เลย แหม จะให้ดีไม่อยากให้สิ้นสุดเลย แต่ต้องยอมรับนะว่า CPALL จำกัดมหาชนเป็นองค์กรยักษ์ใหญ่ที่ทำเรื่องการลดใช้ถุงพลาสติกได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดจริงๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมจะตามต่อ และคุณผู้ชมทุกคนก็ช่วยกันด้วย นี่ขนาดช่วยแค่บางส่วน ยังได้ตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านใบที่ประหยัดไปได้ ถ้าเราทำกันทุกคน เอาถุงผ้าออกจากบ้านแบบนี้กันทุกวัน และเราไม่ต้องรับถุงพลาสติกเลย จะลดไปได้อีกขนาดไหน เป็นกำลังใจให้กับประเทศไทยของเรานะครับ เพื่อทำให้เรามีท้องทะเลที่ใสสะอาด และเราไม่ต้องมีมลภาวะกันมากขนาดทุกวันนี้ ช่วยกันเราทำได้ครับ